ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของพื้นฐานในการทำเว็บเนี่ยแน่นอนครับ HTML CSS JavaScript เนี่ยพวกนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของ HTTP Request ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับโดยแน่นอนนะผมว่าคำว่า HTTP เนี่ยเราก็คงเคยเจอกันตอนที่เราเข้าเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมครับ HTTP HTTPS ใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยมันคือโปรโตคอลครับหรือว่ารูปแบบในการคุยกันระหว่างตัวเบราว์เซอร์ของเรานะผมหรือว่าตัวเครื่องของเรา client ของเราเนี่ยไปคุยกับเซิร์ฟเวอร์บอกว่าเอ้ยเราต้องการไฟล์อะไรข้อมูลที่ต้องส่งมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับข้อมูลอะไรบ้างที่เราร้องขอนะครับซึ่งมันก็จะเป็นตามภาพนี้เลยเราจะเห็นได้เลยว่า client หรือว่าเครื่องของเราเนี่ยจะส่งครับผมสิ่งที่เรียกว่า HTTP Request นะหรือว่าเป็นการร้องขอ HTTP เนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับเสร็จแล้วเซิร์ฟเวอร์ทำการคำนวณประมวลผลแล้วก็ส่ง response กลับมาตามที่เราต้องการนั่นเองนะฮะโดยภายในสิ่งที่เรียกว่า HTTP Request เนี่ยครับผมจะมีประกอบไปด้วยทั้งหมด สอง ส่วนหลักๆนะนั่นก็คือส่วนที่เรียกว่า HTTP header กับ HTTP body นั่นเองครับโดยในส่วนแรกครับก็คือ HTTP header ตัวนี้เนี่ยจะทำการกำหนดคุณลักษณะคุณสมบัติของสิ่งที่เราทำการร้องขอไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองส่วน HTTP body เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะทำการกำหนดเนื้อหาหรือว่าคุณลักษณะด้านในนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆที่เราต้องการเนี่ยมีรูปแบบไหนอะไรยังไงเราก็สามารถส่งไปในตัว body ได้เลยโดยนอกจากทั้งสองส่วนนี้แล้วเนี่ยมันยังมีส่วนกลางนะที่เอาไว้ทำการคั่นครับผมก็คือเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่เพื่อที่จะคั่นระหว่าง header กับ body นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่เห็นภาพมาลองดูตัวอย่างหน้าตา HTTP request ไปพร้อมกันครับจากภาพที่เราเห็นครับแถวแรกของมันเนี่ยเราจะเรียกว่า request line นั่นเองครับโดยตัวนี้จะประกอบไปด้วย HTTP method path ที่ request และตัวส่วนของ HTTP protocol ที่เอาไว้ใช้งานนั่นเอง ส่วนแถวที่ สอง เป็นต้นมาที่เราเห็นเนี่ยเราจะเรียกว่า request header field ครับหรือว่าส่วน header นั่นแหละนะฮะโดยภายในนี้ครับจะกำหนดข้อมูลแล้วก็กฎกติกาต่างๆ รูปแบบการเชื่อมต่อนะครับหรือรวมถึงขนาดต่างๆ ที่เราเอาไว้ใช้คุยนั่นเอง และส่วนบรรทัดสุดท้ายที่เราเห็นตัวนี้ครับนั่นก็คือ message body เนาะหรือว่าเป็นข้อมูลที่เราต้องการที่จะส่งให้ปลายทางนั่นเองนะฮะโดยในที่นี้เนี่ยเราทำความเข้าใจส่วนของโครงสร้างของ HTTP Request ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรามาลองดูเจาะลึกกันนิดนึงเกี่ยวกับ keyword ตัวแรกสุดของ HTTP Request ตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า HTTP Request Method ครับซึ่งแน่นอนครับผมว่ารูปแบบหลักๆในการ request เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวตามนี้เลยนะ ตัวแรกครับก็คือ get ครับตัวนี้จะทำการร้องขอ request นะจากเซิร์ฟเวอร์ครับอย่างเช่น รายชื่อทั้งหมดของลูกค้าครับผมหรือว่ารายชื่อเดี่ยวๆเนาะตัวที่สองครับก็คือ put ครับตัวนี้จะเป็นการอัปเดตค่าต่างๆ ที่ส่งมากับ payload ของเรานั่นเอง และตัวที่สามก็ผมชื่อว่า method post นั่นเองครับตัวนี้จะมีหน้าที่เอาไว้ทำการเพิ่มข้อมูลใหม่ๆเป็นหลักเนาะหรือในบางทีเนี่ยก็ใช้ทำการเพิ่มค่าต่างๆ เข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์นะผมส่งข้อมูลเข้าไป ตัวนี้เนี่ยมักจะใช้ post เป็นหลักเนาะและส่วนสุดท้ายผมก็คือ delete ครับหรือว่าการลบค่านั่นเองเนาะสำหรับ method แบบเต็มๆเนี่ยแนะนำว่าให้ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Mozilla ได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือความรู้ด้าน HTTP Request แล้วก็รวมถึง method ต่างๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะ up skill ด้านการเขียนโปรแกรม coding หรือว่าการสร้างเว็บไซต์เนี่ยก็ลองเข้ามาดูได้ที่ school dot borntodev dot com นะผมเว็บไซต์นี้เรามีทั้งคอร์สฟรีแล้วก็คอร์สพรีเมียมให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามานั่งเรียนกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับพิมพ์หรือว่าเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย และทั้งหมดนี้ครับก็คือสาระเดฟใน สาม นาทีในซีซั่นที่ สอง จริงๆ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับถ้าเกิดใครชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย